มหาวาตภัยที่แหลมตะลุมพุก จังหวัดนครศรีธรรมราช เมื่อปี สองพันห้าร้อยห้า สร้างความเสียหายทั้งชีวิตและน้ำตาที่คนไทยไม่เคยลืม แต่อีกมุมของภาพจำที่คนไทยไม่เคยลืม ก็คือธารน้ำใจ การช่วยเหลือของพี่น้องร่วมชาติร่วมแผ่นดินอย่างมากมายมหาศาล ที่พระบาทสมเด็จพระบรมชนกาธิเบศร มหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราชบรมนาถบพิตร ทรงเป็นเสาหลักที่พึ่งของประชาชน ได้ส่งรวบรวมน้ำใจจากทั่วประเทศ ช่วยเหลือผู้ประสบภัย จนก่อเกิดเป็นมูลนิธิราชประชานุเคราะห์
ขอขอบใจท่านที่ทำเพื่อส่วนรวม ให้เห็นประจักษ์แล้ว ก็ขอให้ท่านทั้งหลายได้มี ความ สุขความความดีอยู่กับตัว ให้สามารถที่จะปฏิบัติต่อไป โดย ทำด้วยตนเอง สร้างความดีต่อไป ช่วยกันทำช่วยกันสร้าง ชาติบ้านเมืองให้ มั่นคง ขอให้ท่านมีความเจริญรุ่งเรืองทั่วทุกคน
จากวันนั้นสู่วันนี้เป็นเวลา ห้าสิบแปด ปี มูลนิธิราชประชานุเคราะห์ยังยืนหยัดสืบสานพระราชปณิธาน ยังคงให้การช่วยเหลือผู้ประสบภัยจากเหตุการณ์ต่างๆ ไม่ว่าจะเป็นภัยพิบัติ น้ำท่วม เพลิงไหม้ โรคระบาด มูลนิธิยื่นมือเข้าช่วยเหลืออย่างทันท่วงที เพื่อสร้างขวัญและกำลังใจให้กับผู้ประสบภัยได้มีที่พึ่งและความหวังก้าวเดินต่อไป พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวองค์พระบรมราชูปถัมภกแห่งมูลนิธิองค์ปัจจุบัน ได้ทรงสืบสานรักษาต่อยอดการดำเนินงานของมูลนิธิมาอย่างต่อเนื่อง ด้านการช่วยเหลือสงเคราะห์สาธารณภัยจำนวน สี่ล้านห้าแสนเจ็ดพันห้าร้อยเจ็ดสิบหก ครอบครัว สิบหกล้านเจ็ดแสนแปดหมื่นสี่พันห้าร้อยหกสิบแปด คน ด้านการศึกษา มอบทุนพระราชทานเพื่อการศึกษาสงเคราะห์ต่อเนื่องไปแล้ว สามพันหกสิบเอ็ด ราย โรงเรียนราชประชานุเคราะห์ทั่วประเทศจำนวน ห้าสิบแปด แห่ง และโรงเรียนที่มูลนิธิให้การสนับสนุนจำนวน แปด โรงเรียน รวม หกสิบหก โรงเรียน เหนือสิ่งอื่นใดคือมูลค่าทางจิตใจที่ทรงมองเห็นในยามที่ประชาชนมีความทุกข์ยากและต้องการที่พึ่งในยามประสบภัย ทำให้ประชาชนยิ้มได้ สำหรับปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ประเทศไทยเผชิญกับภัยหลายเหตุการณ์ ทางมูลนิธิได้ลงไปช่วยเหลือในหลายเหตุการณ์ โดยเฉพาะ การแพร่ระบาดของโรคติดเชื้อโควิด สิบเก้า ทำให้หลายครอบครัวหลายคนสูญเสียผู้เป็นที่รักจากการระบาดโรคโควิด สิบเก้า และมีเด็กไม่น้อยกลายเป็นเด็กกำพร้าอย่างไม่รู้เนื้อรู้ตัวในช่วงเวลาข้ามคืน พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวได้ทรงรับเด็กกำพร้าที่พ่อแม่เสียชีวิตไว้เป็นนักเรียนของมูลนิธิราชประชานุเคราะห์ กรณีไฟไหม้โรงงานย่านกิ่งแก้ว จังหวัดสมุทรปราการ ทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้มูลนิธิเร่งช่วยเหลือ พระราชทานถุงยังชีพพระราชทาน อาหาร น้ำดื่ม เครื่องนุ่งห่ม เครื่องนอน ในเบื้องต้นเป็นการเร่งด่วน ราชประชานุเคราะห์จึงมีความหมายว่า พระราชาและประชาชนอนุเคราะห์ซึ่งกันและกัน